สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตร 2 ตัวบนแบบ 36 ชุดโต๊ดประจำงวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะคลิปนี้อาจารย์จะไล่เป็นสูตร 36 ชุดนะ เป็น 36 ชุดโต๊ดอาจารย์จะสไลด์ให้ตั้งแต่งวดแรกๆไปเลยเนาะสำหรับท่านผู้ชมใหม่นะคะเพราะว่าช่วงนี้มี FC เข้ามาใหม่เป็นจำนวนมากเลยนะคะ ตามนี้เลยเนาะตั้งแต่งวดที่1นะคะ สูตรนี้ความหมายก็คือว่ามันจะชอบมาคนละบรรทัดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูงวดนี้เข้านะคะคือ08 97 05 หลุดเป็นงวดที่1นะคะ แล้วก็18เข้า19เข้านะคะ42เข้าแล้วก็1 12นะเข้า8งวดแล้วก็9งวดนะคะอันนี้ก็96นะคะ96ออก196ก็เข้าหน้านี้จะหลุดบนนะคะ1งวดที่เป็นสีเหลืองๆนี่หลุดงวดที่1เดี๋ยวไหนหลุดอาจารย์จะใส่สีเหลืองให้จะได้เห็นชัดเจน ต่อไปหน้านี้07นี่เข้านะคะ17เข้า05เข้าดูแต่บนนะ94เข้า83เข้านะคะ32คนละบรรทัดกันเข้าแล้ว73 69เนี่ย69 2รอบแล้วเมื่อกี้ก็69แล้วก็มา06นี่นะคะก็ถือว่าหน้านี้ก็เข้าทุกงวดเลย18งวดนะหลุด1งวดนะคะนี่ตรงนี้นะ06ก็คือคนละบรรทัดกันนะ18แล้ว19 20ไล่มาแล้ว19มาดูแป๊บนึงนะแล้วก็เป็น06 89 05นะ93คนละบรรทัดกันนะ96คนละบรรทัด19คนละบรรทัดแล้วก็หลุดเป็นงวดที่2นะคะหลุดเป็นงวดที่2อาจารย์เขียนด้วยปากกาสีแดงอย่างนี้นะ2งวดแล้วนะในจำนวนทั้งหมด25งวดนะแล้วก็ท้ายตรงนี้เป็นงวดที่27หลุดเป็นงวดที่3นะคะหลุด3งวดแล้ว27งวดหลุด3งวดนะหลุดจากการที่คนละบรรทัดกันนะ ต่อมา36ชุดโต๊ดนะ งวดที่28เข้า29เข้า30เข้านะ31ก็เข้านะ19 03เข้านะ32 7 72ก็เข้า อันนี้272กับ872ก็เข้าทั้ง2งวดนะ แล้วก็05 30นี่หน้านี้เข้าหมดทุกงวดเลยค่ะ ตอนนี้เราหลุดมาแล้วนะ3งวด ต่อไปเนาะ มันการเดินมันจำนวนหลายงวดนะแต่หลุด3งวด งวดที่37นะ53ก็เข้านะคะตอนนี้เราหลุดอยู่ที่3งวดนะ แล้วก็82เข้า78เข้านะคะ ขยับขึ้นไป12เข้านะคะ02หลุดเป็นงวดที่4แล้วก็46นะ หลุดเป็นงวดที่5ต่อกันเลยนะ51อ่ะฟุกมาเข้าแล้วก็หลุดเป็นงวดที่6และหลุดเป็นงวดที่7นี่7งวดแล้วนะคะทั้งหมดนี่ก็45งวด ถึงตรงนี้45งวด ตรงนี้นะที่อาจารย์เขียนด้วยดินสอเนี่ย45งวดนะ45งวดเขียนไว้ด้วย หลุด7งวดแล้ว เราก็ต้องทุกอย่างก็ต้องวัดดวงนะตอนนี้ออกนอกสถานที่อาจจะกลับมาเข้าในชุดนี้ก็ได้46เนาะ46งวดนะ57นะกลับมาเข้านะคะใส่มีเครื่องหมายถูกแต่ตอนนี้หลุดมาแล้ว7งวดนะแล้วก็ งวดที่47นี่เห็นไหมหลุดเป็นงวดที่8นะ แล้วก็ตรงนี้นะเดี๋ยวอาจารย์ขอใช้ดินสอปากกาแดงเขียนทับเลย ตรงนี้นะคะหลุดบนนะเป็นงวดที่9เนี่ย9งวดนะ9งวดแล้ว แต่48งวดนะ หลุด9งวดก็เยอะอยู่นะเข้ามากกว่าหลุดนะคะ นี่ตรงนี้หลุดนะ อันไหนหลุดใส่เหลืองๆไว้ นี่หลุด ต่อไป งวดที่ออก063นะคะท่านผู้ชม063กลับมาเข้านะคะ6กับ3คนละบรรทัดกัน คู่นี้นะ63เข้า48แล้วก็นี้ก็49และงวดที่แล้วเป็นงวดที่50งวดนะ หลุดมา9งวดนะคะหลุดถึง9งวดถึงตรงนี้ เดี๋ยวจะลบนี้ออกหน่อย จะเขียนไว้ให้มาถึงตรงนี้ละ ถึงตรง50งวดนะ หลุดมาแล้วนะ หลุดบน9งวดนะ ใครชอบก็แนวทางสูตรนี้ก็ตามนะ หลุดมา9งวดนะถึงตรงนี้นะคะ จากที่หลุด กลับมาเข้า2งวดติดละ63เข้า95เข้าสำหรับงวดนี้8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9ทั้งหมดนี่เลยเนาะเดี๋ยวอาจารย์ยกมาเคลียร์นะเดี๋ยวมาเขียนตรงนี้ให้นะหลุด9งวดแล้วเนาะ สูตรก็เป็นแบบนี้นะเวลานั้นมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะเห็นไหม เข้า2งวดแล้วอันนี้ถ้าเป็นงวดนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้นะตรงนี้นะหลุด แต่กลับมาเดินแล้วนะเดิน2งวดติดแล้ว หลุดแล้ว9งวด จากทั้งหมดเนี่ย งวดนี้เป็นงวดที่51นะ9งวดแล้ว5ถึง50นะหยุดหลุดมา9งวดงวดที่51ขึ้นนะ ดูแล้วมีแววจะเดินต่อไหมนะ ทั้งหมดนี้เราก็ไขว้คู่นะคะท่านผู้ชม8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่นะแล้วก็ไขว้ออกมาแล้วเราก็จะตัดด้วยแต้มนะ แต้ม2ตัวบนมีทั้งหมด2สูตรสูตรที่1ได้1 2 3 4 5 6นะสูตรนี้ยังไม่หลุดนะ สูตรที่2ก็ยังไม่หลุดเหมือนกันก็คือ5 6 9 0 2 4แต้มเนาะ เอา2สูตรนี้มาจับชนกัน นี่ เดินดีทั้งคู่นะจะชนที่2 4 5 6นะ เนี่ยอันนี้9 5ใช่ไหมแต้ม4ยังเข้าอยู่อันนี้ก็แต้ม4ใช่ไหมทั้ง2สูตรนี้เดินงวดนี้ก็2 4 5 6นี่ตรงนี้นะอันไหนที่ได้2 4 5 6เดี๋ยวเราก็เลือกไว้นะแล้วจะไม่ตัดเลขดับให้นะเลขดับอาจารย์จะไม่ตัดนะเพราะว่าบางสูตรอย่างสมมติอย่าง8เนี่ยในชุดอื่นๆมันมีแต่ในชุดมหาลาภมันไม่มีอ้าวเราก็ไม่ทราบว่าชุดไหนจะมาเพราะฉะนั้นอาจารย์ในคลิปนี้จะไม่ตัดดับแต่เอาแต้มคัดให้นะคะ แต้มที่ไม่มีก็คือ แต้ม3นะแต้ม3ไม่มีเดี๋ยวอาจารย์ลดหน่อยแล้วกันเนาะมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนี่ ดูตรงนี้กับตรงนี้ถ้าแต้ม3ไม่มีอาจารย์ขีดไปเลยนะทะลุไม่มี8 4นี่แต้ม2มีอยู่นะเก็บไว้ก่อนนะ8 4อันไหนที่ ไม่มีแต้มอย่างเนี้ยแต้ม7เนี่ยทะลุนี่เลยตัดทิ้งไปเลยแต้ม8นะไม่มีตัดทิ้งไปเลยแต้ม9ไม่มีตัดทิ้งไปเลยทั้งแถวนี้แต้ม0ไม่มีนะแล้วก็ แต้ม1ไม่มีนะคะเหลือตรงนี้แต้ม2ตัวหนึ่งไว้ตรงนี้ แล้วเราลองมาเช็คดูให้มันสัมพันธ์กันกับสูตร ในข้อมูลบนนะคะอันไหนที่ชนกับสูตรเยี่ยมกับเลข คู่ขวัญนนะ แล้วก็เอาเลือกไว้เนาะเฉพาะ10หน่วยใช่ไหมเพราะมันเป็น10หน่วยส่วนสูตรอื่นๆนั้นมันอาจจะมีโอกาสมาหลักร้อยได้เราลองเน้นแค่2สูตรนี้นะคะ เนี่ยถ้า อาจารย์เลือกไว้ให้ที่เป็นสีส้มๆนี่คือได้แต้มหมดนะรวมทั้งตัวนี้ด้วยนะ นอกนั้นไม่ได้นะอันนี้ก็คือได้แต้มเหมือนกันแต่เนี่ย9559มันมาแล้วก็อาจจะมายากหน่อยนะ88เบิ้ลท้ายนะคะแล้วก็8448นี่ก็เป็นตัวมายากแต่ถ้าเราเอามาเทียบนะ สูตรนี้นะ36ชุดโต๊ดถ้าเราไปคัดตัวชนกับสูตรเยี่ยมนะ ตัวเลขมันจะได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7ได้8ชุดนะท่านผู้ชม8ชุดนี้ชน จะชนแค่8ชุดนี้กับสูตรนี้นะ ชน8ชุดนี้ ถ้าใครชอบตัวไหนก็ลองเอาหลักร้อยที่มีทั้งหมด3ตัวถ้าไม่เอา8ตัดดับออกนะเอาไว้หมดนะ ก็จะมี680นะ มีเลข6 6นี้จากร้อยมาลัยนะได้เลข6 8ตัวนี้ได้จาก3สูตร3ตัวระยะยาวชนกันได้เลข8แล้วก็0นี่ก็คือจาก ชุดมาตรฐานนะเราจะมีหลักร้อยอยู่ทั้งหมด3ตัวนี้ ถ้าเป็นงวดที่แล้ว3สูตรนี้ได้เลข3หมดเลยงวดนี้มันไม่ชนนะท่านผู้ชม มันไม่ชนอาจารย์บอกไว้ก่อน นี่ ถ้ามันไม่ชนก็ คัดมาตามนี้เลย แล้วใครชอบตัวไหนในจำนวนตรงนี้8ชุดนี้ ก็ลองเอาเลือกหลักร้อยมาใส่นะคะ อันนี้อาจารย์ทำให้ดูเป็นตัวอย่างอย่างสมมุติว่าเราชอบ96หรือว่า06ที่อาจารย์ใส่สีให้นี่96แล้วเราชอบก็เป็น696 896แล้วก็096ถ้าเป็น06ถ้าสมมติชอบเพราะแต้มมันก็ได้ใช่ไหมก็จะเป็น606 806แล้วก็006นะคะ ตามนี้เลยเนาะแล้วอาจารย์ เคยบอกว่าถ้าเป็นหวยสัญจรชุมพรนะ ประมาณวันที่1เนาะ1 กุมภาพันธ์ 2559นะคะหลายปีที่ผ่านมาเคยไปออกสัญจรที่ชุมพรเลขที่ออกก็คือ927800ใช่ไหม3ตัวท้าย800แล้วล่างก็คือ09มีเลข0ติดนะคะท่านผู้ชมทั้งบนทั้งล่างเลยอันนี้คือของเก่านะ อันนี้ของใหม่เนี่ยก็ตามตัวเลขที่เราทำมาได้ลักษณะแบบนี้ก็สุดแล้วแต่ท่านผู้ชมเลย606นี่ก็สวยหรือว่าจะเป็น006หรือว่า ฟ้าประทานเอาไม่อยู่นะคะ8เลข8ไม่อยู่ก็อาจจะเป็น806นี่ตามนี้เลยเนาะอาจารย์เนี่ย ไม่ตัดตัวไหนเลยนะคัดให้หมดเลยตัดเฉพาะแต้มที่ไม่ได้เฉยๆลองดูแต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอย่างชอบ86อย่างนี้ก็มาเอา686 886หรือว่า086มาใส่แทนให้นะ อันนี้อาจารย์ลองทำตัวอย่างให้วิธีการใส่นะไม่ใส่ให้ทุกตัว ไม่ใช่ว่าจะออกแบบนี้นะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ แนวทางนี้006นี่ก็ไม่แน่นะเพราะอย่างน้อยงวดนี้เหนือเมฆเราได้เป็นเลขคู่นะงวดที่แล้วเหนือเมฆได้เป็นเลขคี่ยังออกมา3ตัวที่แนวทางเลขคี่395งวดนี้อาจจะเป็นแนวทางของเลขคู่หรือว่าใครฝันดีอะไรก็ตามนั้นไปก่อนเนาะเพราะว่าการออกนอกสถานที่ก็ทำยากขนาดออกภายในสถานที่เรายังยากเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้อาจารย์ทำมาให้แบบคร่าวๆอย่างเช่นอย่างถ้าใครคิดว่า8น่าจะมาสำหรับงวดนี้นี่ก็ตัวนี้เลยเนาะเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ก็ได้นะเป็นตัวอย่างนะก็คือ686 686ใช่ไหม แล้วก็886นี่หรือว่า086อย่างนี้นะคะท่านผู้ชม นี่ แล้วตรงเนี้ยตัวข้างหลังเนี่ย ขอให้คัดเลือกมาเล่นสักตัว2ตัวแล้วชอบตัวไหนก็กลับตัวด้วยนะคะอาจจะเป็น6 6 6 8แล้วก็8 6 8แล้วว่า0 6 8อะไรลักษณะแบบนี้ จับให้มันครบนะคะของ2ตัว ถ้าใครคิดว่าสูตรนี้มาก็สนใจเอาไปพิจารณานะถ้าใครคิดว่าไม่มาก็ไม่ต้องเอาไปดูก็ได้นะท่านผู้ชม เลือกเอาที่เราชอบ ไปเล็งพิจารณาในข้อมูลบนนะทั้งหมด18สูตรนั่นก็ได้นะ ชอบใครชอบมันชอบไม่เหมือนกันนะ อันนี้อาจารย์ลองเช็คมาอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครชอบคู่04 05หรือสูตรไหนก็ตามคู่ไหนก็ตามก็มาหาหลักร้อยจับ อาจารย์ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าหลักร้อยจะมาในแนวของสูตรไหนอันนี้ก็เข้าดีงวดที่แล้วก็เลข3อันนี้ก็ได้เลข3ตรงนี้ก็ได้เลข3แต่งวดนี้อาจารย์ทำให้ดูทั้งหมด3สูตรที่วิธีการมานี้ได้คนละตัวกันนะ ได้คนละตัวกัน นี่ เช็คไปให้เรื่อยๆก็เลือกมาก่อนจะมาเป็น3ตัวได้มันต้องผ่าน2ตัวก่อนนะคะท่านผู้ชม2ตัวเนี่ยเลือกให้ดีก่อนแล้วกันเนาะ ใครจะคิดว่าสูตรนี้มันหลุดบ่อยงวดนี้จะเข้าหรือจะหลุดก็ไม่แน่ใจอ่ะเผื่อมันเข้าก็ได้หรือเผื่อจะหลุดก็ได้ก็ไปเลือกเอาในที่เราถูกบ่อยๆก็คือในข้อมูลบนใช้เยี่ยมนะคะคู่กับคู่ขวัญจับกันแล้วก็ลองเอารับวงในมาคัดแบบนี้ก็ได้นะอาจารย์นี่ชอบมากๆนะคะเลขรับวงในค่ะท่านผู้ชมทั้งของปี2566นี้ไม่หลุดเลยนะคะรับวงในนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ปักหลัก10หน่วย ก็ มาได้ทุกหลักเนี่ยนะ ไม่เหมือนเยี่ยมกับคู่ขวัญนะแนวทางของ10หน่วยบนนะแบบ4ตัวเดินดีนะท่านผู้ชมนะ อาจารย์ไม่ทำให้ก็ไม่ได้นะ FC เขาเอาไปคัดนะ เอาไปคัดลงเล่มของเขาไว้สมมติว่าอาจารย์งวดนี้ให้เยี่ยมอะไรไปเขาก็ไปเขียนต่อไว้ต่อไว้เขาก็จะมีแนวทางในการดูตัวเลขนะคะถ้าเขาสนใจนะคนสนใจก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคนไม่สนใจก็มองผ่านๆไปอะไรแบบนี้นะบางคนเขาก็เอาไปจดเอาไปอะไรไว้เพราะว่าสูตรเนี่ยไม่ใช่ว่าให้กันได้ง่ายๆค่ะท่านผู้ชมนะ ในฐานะที่เราเป็น ช่องเรามี FC เราก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อ FC ของเรานะทำยังไงก็ได้ให้เขาไปมีข้อคิดไว้ง่ายไปเลือกเพราะคนเราดวงเราไม่คนเราไม่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาถูกรางวัลที่1เหมือนกันหรือว่าถูก3ตัวบน2ตัวล่างอะไรก็ว่ากันไป คะเข้ากันไปนะ ตามนี้นะคะท่านผู้ชมอาจารย์เขียนด้วยดินสอตรงนี้คือไม่ตัดดับนะคัดด้วยแต้มไม่ตัดดับแต่คัดด้วยแต้มให้อย่างเช่นงวดนี้เลข5ก็มายากอะไรอย่างนี้ฮะแต่มันก็ไม่แน่นะอาจจะมาก็ได้นะคะเผื่อใครฝันติดเลข5อะไรก็จัดได้เนาะ พยายามทำทุกอย่างนะท่านผู้ชมพิจารณาด้วยตัวเองนะคะ โชคใครโชคมันเนาะอาจารย์เอา36ชุดโต๊ดมาฝากให้เพราะเห็นมันเข้ามาแล้ว2งวดลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ